เด็กสามารถจัดทำใบขับขี่ได้ตอนอายุเท่าไหร่ ครูพี่นาแบ่งเป็นสามประเภทนะคะ หนึ่ง ใบขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ ขนาดความจุไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ ซีซีค่ะ ต้องมีอายุนะคะ ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีนะคะ ถึงจะสามารถทำได้ สอง ค่ะ ใบขับขี่รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราวนะคะ จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ถึงจะสามารถทำได้ค่ะ และ สาม ค่ะ ใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราวนะคะ อายุต้องไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะสามารถทำได้เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองท่านใดที่ให้ลูกนะคะ นำรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ไปขับขี่บนท้องถนนหากอายุถึงแล้วนะคะ ก็จะทำใบขับขี่ไว้นะคะ เพราะไม่ว่าจะมีประกันภาคสมัครใจนะคะ ก็จะมีผลนะคะกับการมีใบขับขี่หรือไม่มีใบขับขี่ด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยครูพี่นาทีมด็อกเตอร์อาจารย์แดงค่ะ